สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ Pingping Channel ครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะได้เข้าในเมืองนะครับ อีกวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศเยาวราชสำเพ็งนะครับ กันให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เราอาจจะไปโซนคิคุย่าแล้วก็พาหุรัตน์ด้วยนะ ถ้าคนไม่เยอะเกินไปนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่ 21 มิถุนายน วันจันทร์เนี่ยทราบมาว่าพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นหาบเร่รถเข็นนะครับ เขาจะไม่ได้มาขายในวันนี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราลองไปถ่ายดูครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ
เราขึ้นทางด่วนตรงด่านศรีสมานนะครับ เพื่อที่จะเข้าเมืองครับ แล้วตอนนี้ก็จะผ่านเมืองทองธานีนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งทางด่วนขั้นที่2เนี่ยตรงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปลงที่พระราม4นะครับ ก่อนที่เราจะ เลี้ยวเข้าไปผ่านหัวลำโพง แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็เข้าถนนเยาวราชครับ วันนี้เนี่ยเราจะถ่ายบรรยากาศของซอยวานิช1นะครับสำเพ็งเนี่ย เป็นซอยหลักนะครับ เพราะว่าเป็นซอยที่มีคนขายของเยอะที่สุดแล้วนะครับ มีร้านขายของเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายตั้งแต่ต้นซอยนะครับ เริ่มจากธนาคารกรุงเทพนะครับ ตรงนี้ครับ ขวามือเรานะครับ ก็จะเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาสำเพ็งนะครับ จะเป็นตึกเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาที่ซอยนี้ครับ เข้าที่ซอยวานิช1นะครับ แล้วเราจะเดินถ่ายบรรยากาศยาวๆไปแบบนี้เลยครับ ให้เพื่อนๆดู วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็ความคึกคักเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ เพราะว่าร้านรถเข็น หรือว่าคนที่มาเดินเนี่ยก็จะน้อยกว่าวันอื่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ตลาดเช้าก็ปิดนะครับ แล้วรวมไปถึงร้านที่ เป็นร้านหาบเร่ร้านรถเข็นอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่สามารถมาขายได้นะครับ ในวันจันทร์นะครับ โซนนี้ส่วนใหญ่ก็จะขายพวก gift shop นะครับ เป็น เนี่ยครับของประดับ เครื่องประดับเครื่องใช้นะครับ เนี่ยครับยาวๆไปเลยครับ แต่ก็จะมีบางร้านนะครับที่หลายร้านอยู่เลยแหละ ที่ขายพวก อุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเจลพวกแมสอะไรพวกนี้นะครับ เรียกว่าราคาถูกมากๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ่ายยาวๆให้เพื่อนๆดูนะครับ บรรยากาศร้านขายของทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจดีๆนะครับ ในช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่นะครับ ซอยนี้เรียกว่าไม่ต้องเดินเลยครับ คือต้องใช้ไหลเอานะครับ เพราะว่าร้านแต่ละร้านเนี่ยรวมไปถึงวาเลนไทน์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ละร้านเนี่ยขายดีมากๆนะครับ แล้วก็คนเนี่ยเดินคือเยอะมากๆครับ เรียกว่าไม่มีที่เลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงเรียกว่าเป็นถนนราชวงศ์นะครับ ที่ตัดอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามถนนนะครับ แล้วเราจะเดินในซอยข้างหน้าเนี่ยครับ เดินทะลุต่อไปเรื่อยๆครับ เราเดินข้ามถนนราชวงศ์มาแล้วครับ แล้วก็โอเคตรงนี้เป็นร้านขายแมสนะ เยอะมากเลย 6 ห่อ 100 นะครับ เป็นแบบแมสอย่างดีนะ เดี๋ยวเราเดินต่อกันครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับ ร้านแต่ละร้านเนี่ยก็จะ ของยังเยอะกันอยู่นะครับ แล้วก็บางร้านก็ยังพอมีคนซื้อบ้างนะครับ มีทั้งร้านขายผ้าด้วยนะครับ ที่คือถ้าเป็นโซนของซอยก่อนหน้านี้ครับ ก็จะเน้นเป็นพวกเครื่องประดับเล็กๆ พวกของผู้หญิงนะครับ แต่ว่าพอขยับมาโซนนี้ก็จะเป็นมีพวกกระเป๋า มีพวกผ้าเป็นม้วนๆนะครับ ด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเจลเนี่ยครับ ขายเป็นโหลๆแบบนี้นะครับ มีหลายสีด้วย เนี่ยครับ เพียบเลย เมื่อกี้ก็มีร้านขายหมวกด้วยนะครับ แล้วก็ ร้านเครื่องสำอางก็มีนะครับ เนี่ยร้านขายกระเป๋า แล้วก็พวกสร้อยนะครับ เนี่ยร้านขายผ้านะครับ ด้านซ้าย ก็บรรยากาศน่าเดินนะครับ เดินสบายๆนะครับ แล้วก็ได้ชมของเนี่ยครับ ของสวยๆงามๆนะครับ แต่ละร้านก็ เนี่ยครับ เอามาขายกันในราคาที่มันไม่แพงนะครับ บางร้านเนี่ย เมื่อก่อนที่เขาขายเป็นแบบเฉพาะเป็นขายส่งเป็นโหลๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็ขายแบบปลีกด้วยนะครับ ทำให้เราจริงๆถ้าเราชอบ ชิ้น2ชิ้นเนี่ยครับ เราก็สามารถซื้อได้ครับ พอมาเดินแบบนี้นะครับ บางทีเราก็นึกถึงบรรยากาศเมื่อก่อนเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ เศรษฐกิจดีๆนะครับ เราเคยมาเดิน ในซอยนี้นะครับ ก็จะโอ้โหเรียกได้ว่าคนแน่นมาก แล้วก็จะมีพวกรถเวสป้านะครับ ที่ส่งของเนี่ย ขับไปขับมาตลอด ซึ่งเขาก็ไม่ได้ขับ บูทปาร์ได้นะ เพราะว่าติดคนอยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะรถบางคันที่เรียกได้ว่าบางทีเขา เรียกว่าบรรทุกไอ้ตัวผ้าที่เป็นม้วนๆนะครับ เพราะว่าแถวนี้เขาเป็นร้านขายผ้าเยอะนะ ก็เนี่ยครับ ก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ ในการไปๆมาๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็จะโล่งนิดนึงนะครับ แล้วก็รถแบบนั้นเนี่ย รถส่งผ้าเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นกันแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แยกที่2แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือแยก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นถนนมหาจักรนะครับ ถ้าผิดยังไงก็ถ้าเพื่อนๆทราบนะครับ ก็รบกวนเม้นต์มาได้นิดนึงนะครับ โอเค เราก็เดินตรงต่อไปครับ ก็ยังเป็นบรรยากาศคล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านที่ขายผ้าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ร้านที่เป็นผ้าม้วนๆเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่นะครับ ส่วนใหญ่ก็ ยังขายกันอยู่นะครับ แล้วก็ มีหลายร้านอยู่นะครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อพวกผ้าจะไปตัด นู่นตัดนี่นะครับ เป็นผ้าซับในผ้าตัดกางเกงตัดเสื้อหรือว่า เป็นผ้าพันคออะไรพวกนี้นะครับ ที่นี่เขาขายผ้ากันเยอะมากนะครับ สีสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เดินยาวๆมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะเป็นถนนจักรวรรดิแล้วนะครับ ที่ เนี่ยครับอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ถนนนี้ก็จะเป็นวันเวย์นะ คือถ้าเนี่ยครับรถที่วิ่งไปเนี่ยก็จะสามารถขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่งโน้นได้นะครับ โซนนี้ก็จะเริ่มเป็นโซนขายผ้าเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกแยกหนึ่งครับ ได้อะไรบ้าง
ได้แมส ได้ของคุกกี้ได้สายของแมสสรุปว่าก็คือซื้ออะไรพวกนี้หมดเลย ราคาถูกกว่า Shopee นะซื้อได้ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่แบบ
เราไปเดินตรงนู้นต่อไหม โอเคครับ เราข้ามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เดินยาวๆกันไปอีกนะครับ จน แยกข้างหน้าเนี่ยน่าจะเป็นแยกคลองโอ่งอ่างแล้วนะครับ ที่เขามีเขาเรียกว่าที่เขามาจัดตลาดนัด แนวๆกันนะครับ ที่มีคนเนี่ยมาพายเรือกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปจนถึงตรงนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูนะครับ ว่าบรรยากาศตอนนี้เนี่ยตอนกลางวันนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็มาถึงคลองโอ่งอ่างกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เขาเขียนว่าเป็นสะพานหันนะครับ ป้ายขาวๆขวามือนะครับเนี่ยครับตรงสะพานตรงคอสะพานนะครับ เขียนว่าสะพานหันพุทธศักราช 2505 นะครับ เรียกว่าเป็นสะพานที่เก่าแก่มากนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยครับถ้าตรงไปเนี่ยก็จะเป็นสองฝั่งนะครับ ที่เขาทำตลาดนัดนะครับ ให้คนไปเดินกันนะครับ พูดถึงตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยถ้าประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วก่อนที่เขาจะทำปรับปรุงใหม่นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้ก็ยังเป็นสะพานเหล็กอยู่นะ สะพานเหล็กเนี่ยหลายๆคนก็คงรู้นะครับ ว่าเรียกว่าเป็นสวรรค์เลยแหละของอย่างเด็กๆยุคผมนะครับ ตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ยถ้าอยากได้หุ่นหรือว่าหุ่นยนต์นะครับ จากการ์ตูนญี่ปุ่นสักตัวหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาซื้อที่นี่นะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ขายของเล่นเยอะที่สุดแล้วนะครับ ในเมืองไทยนะครับ รวมไปถึงถ้าเป็นในยุคของยุคเกมนะครับ ยุคเครื่องเกมไม่ว่าจะเป็นพวก Famicom Super Famicom อะไรพวกนี้นะครับ จนถึง ยุคหลังๆเลยครับ เครื่อง Play 4 อะไรพวกนี้นะครับ ก็จุดนี้ก็จะเป็นเรียกว่าสะพานเหล็กก็คือจุดที่ขายของพวกนี้ครับ เยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ เรียกว่าถ้ามาก็จะเป็นที่ที่ทำให้พวกเรามีความสุขนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปครับ มุมรอบๆนะครับ 360 องศารอบตัวเนี่ยเราก็จะเห็นแบบนี้ครับ เป็นตึกเก่าๆนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยครับ ก็ถือว่า เป็นจุดที่คลาสสิกอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ่ายรูปสวยอยู่เหมือนกันนะ รวมไปถึงตามผนังเนี่ยเขาก็จะมีพวก street art แบบนี้ด้วยครับเนี่ยครับ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปด้วยนะครับ เรียกว่าถ้าในช่วงปกติเนี่ยไม่ใช่โควิดนะครับ ตรงนี้คนเยอะแน่นอนครับ เพราะว่า มีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราเดินต่อกันเข้าไปในซอยนี้เหมือนเดิมนะครับ จนไปทะลุข้างหน้าครับ ซึ่งเป็นถนนจักรเพชรนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนจักรเพชรแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเลี้ยวขวาข้างหน้านะครับ แล้วเราตรงไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเห็นเมกาพลาซ่านะครับ ตึกที่ ขายเกมขายของเล่นนะครับ พ่อค้าที่ย้ายมาจากสะพานเหล็กเขาก็ไปอยู่ตรงนั้นกันหมดนะครับ ไว้เดี๋ยวมีเวลาจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราข้ามตรงไปเหมือนเดิมต่อไปนะครับ ก็จะเป็นโซนของพาหุรัตน์แล้วครับ ที่เป็นโซนร้านขายผ้าเยอะๆนะครับ แต่ว่าวันนี้อากาศร้อนมากนะครับ เราน่าจะไม่ได้ข้ามไปครับ เดี๋ยวเราน่าจะได้เดินกลับไปที่เดิมนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวเราแวะร้านนี้ซะหน่อยครับ เป็นร้านที่อยู่ก่อนที่จะออกไปจาก ตรงถนนจักรเพชรเมื่อกี้นะครับ ชื่อว่าร้านยงสวัสดิ์นะครับ เนี่ยครับของ ในร้านน่าสนใจมากๆครับ เราก็เลยถือโอกาสเข้ามาถ่ายเพื่อนๆดูครับ ลักษณะเนี่ยก็จะเป็นของกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บนะครับ คล้ายๆพวก ไดโซะพวกนั้นนะครับ แต่ว่า เนี่ยครับเขามีป้ายคล้ายๆกับร้านในญี่ปุ่นนะครับ ที่บอกว่าไอ้อุปกรณ์นี้มันทำอะไรนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าร้านนี้ display ของน่าสนใจนะครับ แล้วก็ของแต่ละอย่างเนี่ยราคาโอ้โหบางทีแอบตกใจนะว่าทำไมมันถูกได้ขนาดนี้นะครับ ซึ่งตัวร้านเองเนี่ยเขาก็ขายออนไลน์ใน Shopee ด้วยนะ น่าจะเป็นเจ้าใหญ่เลยล่ะครับ เดี๋ยวเราถ่ายยาวๆให้เพื่อนๆดูครับ
แมส เอานี้ก็ได้นะ สองอัน มีดำล้วนไหม หรือว่าอย่างนี้ก็ได้นะ อันนี้สองอัน 5 บาท ยังไงวันนี้เราต้องลากันไปก่อนนะครับ ลากันด้วยบรรยากาศในร้านแบบนี้ครับ ของขายเยอะมากนะครับ หรือว่าท่านใด มีโอกาสแวะมาที่นี่ก็มาดูได้ หรือว่าจะไปดูใน Shopee ก็ได้นะครับ แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ